สวัสดีครับมื้อนี้อยู่ครับช่องสบายสบาย Channel ครับมื้อนี้ สิพาหลานไปเที่ยวครับมื้อนี้พาหลานนี่คิวจากช่อง Jack and Family ครับไปบึงหน้าบัวครับ บ่ไกลครับ อยู่ในรอยต่อระหว่างศรีสะเกษกับอุบลครับมื้อนี้ ตอนนี้กำลังเดินทางออกจากตัวเมืองศรีสะเกษแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปหอดหน้าบัวครับกำลังเดินทางครับผม
วันนี้
ที่ไม้แล้วครับไปหอดที่ไม้แล้ว
วันนี้มาเที่ยว อะไรนะ
บัวนาคาเฟ่
บัวนาคาเฟ่ หาที่จอดรถก่อนครับ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ช่องสบายสบาย Channel ค่ะ
แจ็คแอมแฟมิลี่ค่ะ
วันนี้สองช่องกะสิพากันมาอันวันนี้เนี่ยก็มาเลาะ
เที่ยว บัวนาคาเฟ่นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะข้างหลังค่ะจะเป็นดงดอกบัว
สาบัวสาบัว
อันนี้ วันนี้จะพามาขอปลาบัวเนาะวันนี้
ค่ะ
มื้อนี้มากับหลานครับมื้อนี้มากับหลานในคิว
ไปเบิ่งบรรยากาศข้างในค่ะ
ไปค่ะค่ะไปข้างในค่ะ
ไปครับ
นี่นะคะ มาตรการ
นี่ค่ะมานี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นจุด
ทำความสะอาด
ล้างเจลล้างมือนะคะ ก่อนถ้าจะเข้าค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะถ้าจะล้างมือ
วัดอุณหภูมิก่อน
<laughs> อุณหภูมิไม่มีแต่ให้เจล
มีแต่เจลล้างมือ
ก็ทำความสะอาดได้ค่ะ วันนี้เราวัดมาหลายที่แล้วค่ะ แวะเซเว่นทุกปั๊ม
พอดีเมื่อเช้านะคะ บรรยากาศดีแห้งค่ะ ฝนตกเข้ามาหลังฝนตกเสร็จนะคะ แม่ตก
ก็จะมีจุดเช็คอินนะคะ เนี่ยค่ะ จุดเด่นของ บัวนาคาเฟ่ค่ะ น่าจะเป็นนี่ค่ะ เป็นบัวเลย สวยงาม
บัว เบิ่งผึ้ง เบิ่งมิ่มกินน้ำผึ้งในบัว
โอ้บรรยากาศดีแห้งพี่น้องค่ะ
บัวงามครับเนี่ย บัวหลวง ชมพูอองตอง งามครับงาม
นี่ค่ะ
อากาศกับบ่ฮ้อนครับ10 โมงนิดๆ
สวยมาก อันนี้หลังฝนตกเมื่อเช้าเนี่ยนะ
เพิ่นก็มีร้านกาแฟนะครับ มีร้านกาแฟข้างหลังเป็นหม่องนั่งเบิ่งวัวครับ งามอยู่ครับ ใกล้ๆครับ นะครับช่วงนี้ก็เป็น ช่อง Jack and Family ครับหนูนาพาเพลินครับเป็นพากันถ่ายรูปครับ สะพานรับน้ำหนักได้ครับ บึง ช่องใหญ่เพิ่นครับ
Okay.
มันถือว่ารับน้ำหนักได้อยู่ครับ
แล้วแต่
ก็บ่ไกลจากศรีสะเกษครับ ผมออกจากมาก็เลย ห้วยขยุงมาอยู่ขวามือครับ
เดี๋ยวก่อนถ้านั่ง
บัวนาคาเฟ่ครับ
ปล่อยขาได้ไหม เดี๋ยวหาดอกไม้ไม่ก็ได้
เอาดอกไม้ใกล้
นี่มุมนี้ก็ได้เอาเดี๋ยวเอาขาย้อนลง ยายเดี๋ยวป่า มันเป็นปลาสลามแล้ว
นี่นะคะก็เป็นจุดเช็คอินค่ะจุดเช็คอินนะคะ นี่ค่ะ บัวนาคาเฟ่ค่ะ มาลูกระวังตก ไปดูบรรยากาศ
ตากออกร้อนๆครับกินกาแฟเย็นๆครับผมวันนี้ผมมานั่งอยู่คาเฟ่ครับ กาแฟกับบ่แพงครับแก้วละ50 บาทครับ ถือว่าหยิบจับต้องได้ครับ บรรยากาศก็กินไปเบิ่งคนยางเบิ่งหน้าบัวไปครับผม เดี๋ยวเราใส่ได้ครับ บ่ไกลครับจากศรีสะเกษบ้านเฮาครับอุบลกับพี่น้องกันนะครับ ไทย แซ่บอยู่ครับ
A few moments later.
นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียก เมี่ยงคำกลีบดอกบัว
เมี่ยงใบบัว
เมี่ยงคำกลีบดอกบัว ครั้งแรก ครั้งแรกที่จะกินนะคะ
นะคะ
โอเค
นะคะ นี่ค่ะ
อาปา
เมี่ยงคำบัวนะคะ อ่ะลองก่อนค่ะ
จะลองชิมก่อนนะคะ
ก็จะมีอะไรนี่ค่ะหน้าตา เมี่ยงคำบัวนะคะ ตักน้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้มราด
เอาเยอะๆเลย
ครั้งแรก อันนี้ครั้งแรกนะนี่
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่ ลองกิน
กินเลยนะคะว้าย
ไหม เห็นไหม อะไรใส่ก็ขวาบาน
รสชาติยังไงบ่ฮู้อยู่ยกนิ้วละ อธิบายอธิบาย
แล้วก็ห่อ
โอเคอยู่
อันนี้
น้ำจิ้มจะออกหวานๆนิดนึง
บัวนี้สดๆจาก
กลีบบัวก็สดๆกลีบบัวสดๆเลยนะคะ
ทุ่งบัวเลยค่ะ
โอเคอยู่ค่ะ ผู้ใด มาบัวนาคาเฟ่นะคะต้องลองเมนูนี้เลยนะคะ
มันหอม
อืม
หอม
หอมมะพร้าวคั่ว
ราคาจานนี้ก็บ่แพงนะคะ
อันนี้
จับต้องได้ค่ะ
ชุดละ
60 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
ไม่กินกันเหรอ
กินค่ะ
ใส่น้ำจิ้มครับ
ถ่ายรูปเขาถ่ายรูปเห็นไหมน่ะ ถ่ายก่อน
ได้อันนี้ ชึบ
ไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ชุดหนึ่งค่ะต้อง ชุด20กันนะ
จ้า สวยจ้ะขนมก็สวย
สวย คนขายก็
ขายก็ใจด
คนขายก็
สวย
ี
ใจดี
นี่นะคะ
คนขายก็ใจดีค่ะ
คนซื้อก็ใจด
ใช่
ี ซื้อหมดทุร้านนะเด้อ ธรรมานี่เราต้องมาชิมเบิ่งนะคะ ขนมดอกบัว
นะ
หากินยากนะคะ ทุกมื้อนี่ค่ะ
แม่ คนเฒ่าคนแก่เฮ็ดอีกพ่อ
สูตรโบราณบ่คะ
คน ใช่สูตรโบราณจ้ะซิเบิ่งก่อนก็ได้จ้ะสูตรโบราณจริงๆเลย อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ไป
เอาเลย
ค่ะทริปนี้นะคะก็เป็นทริปพาพี่น้องมาเลาะ เที่ยวชมทุ่งนาบัวนะคะ ก็คือบัวนาคาเฟ่อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
แม่นค่ะ
กะข้ามเขตนิดเดียวค่ะ เพราะว่าศรีสะเกษอุบลเขาอยู่ติดกันอยู่แล้วนะคะ เดินทางแค่ประมาณ30 นาทีก็ถึงแล้วนะคะกะเมื่อนี้กะ พาพี่น้องเลาะอิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้วค่ะ
นะคะพาก็สิเดินทางกลับแล้วนะคะกะไป
นี่ค่ะ บรรยากาศสวยๆนะคะ
แมนไปใจไกลว่าไรค่ะช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ
ค่ะ
แต่ในกาเดี๋ยวพอกันอีที่นาค่ะสิพาพี่น้องไปเลาะใส่กะไกลๆปากเท่านี่แหละค่ะ
ค่ะ
บริกา แจ็คแอฟแฟมิลี่เนาะแล้วก็
ค่ะจะแจ็คแอมเปิลมินิขอฝากติดตามด้วยนะคะ
แมนค่ะ
แล้วก็สบายสบาย Channel ค่ะ
สบายสบาย Channel <laughs> EP นี้แม่บ้านสายรอได้ว่าเป็นแม่บ้านสายหลาค่ะ เอาว่าเข้าสองคนมื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ